มีคน ถามว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ ตัวเลขตรง ไซส์นะครับ30 25 17ตัวเลขตัวนี้คืออะไรนะครับนี่ตรง manual ตรงตัวนี้นะครับตัวเลขตัวนี้ก็คือ เครื่องเล่นแผ่นเสียงจะยกตัว tone arm กับหัวเข็มไปวางใน track แรกนะครับวางแบบอัตโนมัติ ตัวเลขตัวนี้จะมีเฉพาะเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เป็น full auto เท่านั้นก็คือจะยกไปวางเอง นะครับ มันคืออะไร เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับเอาแผ่น ขนาดใหญ่สุดนะครับ แผ่น12นิ้ว12นิ้วตัวเลขตัวนี้ก็คือเซนนั่นเอง12นิ้วก็คือ30เซนนะครับ เราต้องเลือก ความเร็วรอบด้วยแผ่น12นิ้วส่วนใหญ่ความเร็วรอบก็จะเป็น33นะครับแต่ก็ไม่แน่ก็ดูที่แผ่นด้วยนะครับดูที่แผ่นก็จะมีบอกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือ33เศษ1/2ตรงนี้ นะครับตรงนี้ เมื่อเลือกความเร็วรอบเสร็จนะครับตรงนี้ก็คือ หัวเข็มยกไปวางอัตโนมัติถ้าเลื่อนมาแมนนวล ก็ ต้องใช้มือนะครับทำยังไง ทดสอบให้ดูนะครับ ผมไม่ได้ต่อแอมไว้นะครับก็ให้ดูว่าเวลาเขายกไปวางเนี่ย เขาจะวางตรงแท็กแรกหรือ เพลงแรกหรือบริเวณขอบ นี่นะครับ ผมเอาลิฟต์ขึ้นไว้นะครับก็คือจะให้เห็นว่าเขายกไปวาง ตรงนี้ ทีนี้มาดูแผ่นต่อไปนะครับ มาดูแผ่นต่อไปสมมุติว่าเราเปลี่ยน เป็นแผ่นขนาดไซส์25หรือแผ่น10นิ้ว ดูว่าเขาจะวางตรงไหม เอาแผ่น10นิ้วนะครับ วางแผ่น10นิ้วเสร็จดูรอบด้วยนะครับ10นิ้วส่วนใหญ่รอบก็จะเป็น33เศษ1/2ถ้ารอบ78ใช้กับเครื่องรุ่นพวกนี้ไม่ได้นะครับ ถ้ารอบ78ใช้กับเครื่องพวกนี้ไม่ได้เพราะเครื่องพวกนี้รุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่จะเล่นได้2 speed ก็คือ speed 33กับ speed 45 speed 78ส่วนใหญ่แล้วจะเล่นไม่ได้ เมื่อวางแผ่นเสร็จ เราต้องเลื่อนตัวนี้มา ที่25นะครับแล้วลองกดสตาร์ทดู เขาจะยกหัวเข็มไปวางนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าแผ่นนะมันขนาดเล็กกว่าตัวจานเล็กกว่าเมื่อกี้ถ้าเราไม่ปรับถ้าเราปรับไปที่30ตรงนี้ เข็มจะยกไปวางตรงขอบซึ่งก็จะโดนแผ่นยางรอง ทำให้เข็มเสียหายนะครับ เพราะนั้นต้องระวังให้ดี ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องเล่นแบบนี้ ตัวนี้นะครับ Full Auto Full Auto ก็คือ ยกไปวางอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยกเสร็จแล้วหมดแผ่น จะยกหัวเข็มกลับมาวางที่เดิม นี่คือแผ่น ขนาด25เซนนะครับ หรือแผ่น10นิ้ว แผ่นต่อไปนะครับคือแผ่นขนาดเล็กสุด อันนี้คือแผ่น7นิ้วปกติเราจะเรียกผมจะเรียกเป็นหน่วยเป็นนิ้วนะครับแผ่น7นิ้ว ทีนี้แผ่นแบบนี้นะครับแผ่น7นิ้ว speed ส่วนใหญ่แล้ว speed หรือรอบเขาความเร็วรอบเขาจะเป็น45เราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับแล้วตัวนี้ก็ต้องปรับมาที่17นะครับน่าจะเป็น17เซนแหละนะครับ7นิ้ว เขาจะนะครับเครื่องเล่นเขาจะยก ไปวางตรงตำแหน่ง นะครับตรงตำแหน่ง track แรกดูนะครับ ยกไปวางตรง แบบนี้ ถ้าเราเลือกขนาดแผ่นผิดถ้าเราเลือกขนาดไซส์ตรงนี้ผิด นะครับเขาก็วางผิดนั่นโอกาสทำให้หัวเข็มเสียหายค่อนข้างสูงเพราะเข็มมันจะไปขูดกับ แผ่นยางตรงนี้ นี่นะครับนี่คือ ตัวเลขอะไรนะครับที่ มีพี่ท่านหนึ่งถามมานะครับ ถ้าเลื่อนไป manual ลองดูนะครับ เขาจะวางไหมนะครับ manual เราต้องยกไปวาง เราต้องยกไปวางให้เขาเองนะครับ manual จะไม่ทำงาน manual จะไม่ยกไปวางเองนะครับจะวางให้เราก็ต่อเมื่อเราเลือก นะครับเราเลือกตรงนี้ เลือกเป็น auto ครับ แต่ละรุ่นนะครับบางทีตรงนี้อาจจะไม่ใช่เลื่อนแบบนี้นะครับอาจจะเป็นปุ่มที่เป็นบิดใช้มือบิดเอานะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ความใหม่เก่า อายุของเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ รุ่นวินเทจนะครับเก่าๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ ปุ่มตัวเลือกเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ น่าจะใหม่กว่าตัวโน้นเท่าที่ดูจากโครงสร้างนะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวบิดเลือกเอานะครับแมนนวล33 25 17มีเหมือนกันนะครับก็เอาไปเลือก ขนาดแผ่นนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับ มีข้อสอบถามถาม